สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
ส่องซีนาริโอการเมือง ล้างไพ่ตั้งรัฐบาลใหม่ ดันอนุทินแทนประยุทธ์ขึ้นแท่นนายก ทำไมทีมความมั่นคงที่ช่วยงานบิ๊กตู่อยู่ จึงมองซีนาริโอนี้ และคิดว่าฝ่ายค้านบางพรรคจะมาสนับสนุน อนุทิน ชาญวีรกูล เหตุผลคือการชิงความได้เปรียบทางการเมือง 1. ถ้านายกยุบสภาไม่ว่ากรณีใดๆ พลเอกประยุทธ์และรัฐบาลชุดนี้จะทำหน้าที่รักษาการต่อไป มีอำนาจเกือบเท่าตัวจริงที่ไม่ได้รักษาการ หรือมีอำนาจใกล้เคียงปัจจุบัน 2. ถ้านายกยุบสภาตอนที่ร่างกฎหมายลูกยังแก้ไขไม่เสร็จ โดยเฉพาะกติกาเลือกตั้งบัตร2ใบอาจต้องใช้วิธีผ่าทางตัน ซึ่งมีพูดกัน2วิธี แต่ไม่มีใครรับรองว่าทำได้ เพราะไม่มีกฎหมายเขียนไว้ และไม่มีกฎหมายรองรับ ขณะที่รองนายกวิษณุก็ไม่กล้ารับประกัน ซึ่งแนวทางแรกนำร่างกฎหมายลูกที่ค้างพิจารณาอยู่ออกมาเป็นพรก.หรือพระราชกำหนด แปลว่ารัฐบาลนายกเป็นคนออกกติกาเลือกตั้ง แต่ผลเสียคือจะกลายเป็นกฎหมายที่ออกโดยฝ่ายบริหารอย่างเดียว แถมยังไม่ต้องนำเข้าสภาเพื่อขออนุมัติ เพราะไม่มีสภา เนื่องจากสภาถูกยุบไปแล้ว อาจจะต้องเข้าวุฒิสภาแนวทางต่อมาคือให้กกต.ออกกติกาการเลือกตั้งและวิธีการนับคะแนน คำนวณคะแนนและคำนวณสส อย่างไรก็ตาม ทั้งสองแนวทางนายกล้วนได้เปรียบ และหากมีมือดีไปยื่นตีความว่าเป็นกติกาที่ไม่เป็นธรรม ขัดต่อรัฐธรรมนูญที่แก้ไขแล้ว การเมืองก็จะกลายเป็นสุญญากาศทันที ไม่มีทางออก และนายกก็จะอยู่รักษาการไปเรื่อยๆด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้ทำให้ในความเป็นจริงแล้วไม่มีใครอยากให้นายกยุบสภาในช่วงที่กฎหมายลูกยังไม่เสร็จ โดยเฉพาะฝ่ายค้าน เพราะสุ่มเสี่ยงเข้าสู่เดดล็อกทางกฎหมาย แต่การปล่อยให้นายกอยู่ไปเรื่อยๆ จนทำกฎหมายลูกเสร็จแล้วค่อยยุบสภา ระยะเวลาก็เนิ่นนานเกินไป เพราะอาจราวๆปลายปี แถมยุบสภาแล้วก็ย้อนกลับไปข้อหนึ่ง คือนายกยังทำหน้าที่รัฐบาลรักษาการ เวลานั้นพรรคใหม่ที่ตั้งรอไว้น่าจะมีความพร้อมมากขึ้น กลายเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวขึ้นมาอีก ฉะนั้นฝ่ายค้านและพรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคจึงอาจจับมือกันล้มนายกช่วงอภิปรายไม่ไว้วางใจเพื่อเลือกนายกใหม่และอาจล้างไพ่ตั้งรัฐบาลชุดใหม่เกลี่ยเก้าอี้กันใหม่โดยเฉพาะโควต้ากลางซึ่งรัฐบาลชุดใหม่จะประคองการแก้กฎหมายลูกและอาจยุบสภาจัดเลือกตั้งโดยที่รัฐบาลใหม่ก็จะมีสถานะเป็นรัฐบาลรักษาการด้วยถ้าทุกอย่างเดินไปตามแผนนี้รัฐบาลใหม่จะมีเสี่ยหนูเป็นนายกและอาจจะยึดพรรคร่วมรัฐบาลเดิมเป็นหลักโดยทิ้งพลเอกประยุทธ์ไว้แล้วเกลี่ยเก้าอี้กันไป และอาจดึงพรรคฝ่ายค้านบางพรรคเข้ามาเสียบ เพื่อไม่ให้เพื่อไทยชิงการนำในการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ไป นี่คือซีนาริโอการเมืองอีกแบบหนึ่งที่กำลังถูกพูดถึงกันอย่างมากในแวดวงนักเลือกตั้ง และทีมความมั่นคงที่ทำงานให้นายกอยู่ขณะนี้ และเป็นแผนลับที่อธิบายปรากฏการณ์ลาประชุมครม.ของ 7 รัฐมนตรีพรรคภูมิใจไทยอย่างชัดเจน งานนี้ใกล้เปิดหน้าชกกันเต็มทีแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเนชั่นทีวี
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ